สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ช่องอะไรคะ
ช่องทำม้วนสาวปูไทยค่ะ
ทองม้วนสาวผู้ไท ยบางเมืองสมุทรปราการ วันนี้น้องซีนมาเล่นกับป้าแต้งนะคะ
ใช่
อยู่สมุทรปราการน้องซีนเรียนอยู่ดอนเมือง วันนี้นะคะ เราเปิดคลิปกันเราจะไปขายของออกบูธที่โรงแรมเซ็นจูรี่พาร์คกรุงเทพ
ใช่ เหมือนกับเมื่อวานที่จำได้
ไป
หรือว่าวันก่อน
มัวแล้ว หนูอยู่บ้านนะ
เคยไป
หนูเฝ้าบ้านนะ หนูเฝ้าปลาป้านะ เห็นไหมปลานะคะ เดี๋ยวจะออกไปรับ ผู้ประกอบการอีกสองท่านเดี๋ยวไปกันนะคะ ต้องถึงโรงแรมในกรุงเทพอยู่อนุสาวรีย์เดี๋ยวจะเป็นยังไงเราจะทำคลิปให้ดู เนาะโอเค
ค่ะโอเค
ทองม้วนสดทองม้วน
สด
กรอบ
กรอบ
มีรสอะไรบ้างคะรสหวานรสเค
หวานเค็มร
็ม กะทิ
สชี
รสปลาสลิด
สลิด
โอเค เดี๋ยว ฝากคลิปตรงนี้ไว้ก่อนอยู่ที่บ้านกำลังจะออกไปอ่ะสวัสดีลูก
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเจอกันน้องซีนชื่ออะไร
ชื่อน้องคลีนปาวิชยานันทกุลสุขจันทร์ค่ะ
โอเคค่ะพี่จะ ไปรับอีกสองคน ดูรถนะคะ ไม่รู้หน้างานจะเป็นยังไงครั้งแรก ดูของไปรับที่บางด้วน ยายจักสารก้านจาก วัดบางด้วน นอก อันนี้มาโหลยายแกไม่ถึงวัดไงเลี้ยวกลับลงไป พี่ตาไอ้นั่นน่ะน่ะพี่ตาขี่มอเตอร์ไซค์ หนูเห็นรถพี่ละหนูเห็นรถพี่ละ ใช่ใช่นี่แหละพี่อยู่ข้างหน้าหนูเนี่ยเปิดยายแล้วของพี่
อยู่ไหน
ให้หนูไปรับพี่ โอเค ค่ะค่ะค่ะ ไปรับยายจากสาร วิ่งเลยกัน ไม่ถึงโรงแรมสักทีไม่รู้จักเอาแล้วยายอยู่ไหนเนี่ย นั่นไงเสื้อสีส้มอ่ะ เออ เลยจ้ะ ยายไม่บอกเอาของจะมีอะไร
โอ้โห
มีที่
ย้ายไปกลับรถก่อน ของเต็มของโอ้จะไปหมดไหมเนี่ย
ถึง ยายเดี๋ยวให้แฟนหนูจัดของก่อนสวัสดีค่ะ
เอา จ้าสวัสดีค่ะ เอาของเก่าออก
เอาของเก่าลงมาเฮ้ยเอาของเก่าลงมากระสอบปุ๋ยแต่ว่าเอาผ้าไปไหม
ลงมา เอาไปเลยค่ะ
ผ้าเดี๋ยวยายก็ดึงเอามาเอานี่ขึ้นรถก่อน
เออ
หาบ้านยายอยู่ไหนเนี่ย เก็บน้ำให้ยายก่อน ยายตั้งไว้โอ้ยความแน่ เอา ห้อยนี้ก่อนแล้วกัน บางด้วนแม่วิ่งเลย วิ่งเลยบ้านและบ้านยายอยู่ไหนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเนี่ยข้างในครับ
เหรอ ฉันจะออกมารอ สงสัยหนูไปเร็วมาเร็วมั้ง
เร็วเลย
ป้ายราคาลูกเดี๋ยว เข้าไปลึกไหมยายดูบ้านยาย อันนี้เป็นชุมชน โอ้ยอย่าบอกว่าบ้านทรงไทยใหญ่ๆนี่เหรอ อ่ะอันนี้ด้วยใช่ไหมคะคุณยาย
จ้ะจ้ะ
ไปนอนกี่คืนเนี่ย โอ้ยนี่สารใหม่ๆเลยเนี่ยนี่จากสารก้านจาก
อันนี้
นี่เป็น
น้องครับ
น้องแท้ๆเหรอคะอ๋อ
น้อง น้องน้อง
เดี๋ยวโอกาสหน้าจะได้ไปกับยายนะยายเราไปกันสองคน
เออ เออ ไม่เอาแล้วคงอันนี้คงพอแล้วนะ
โอ้นี่มารับอีกเจ้าหนึ่งเนาะอยู่ข้างในเลยไฟฟ้าบางโปง บ้านเขา เดี๋ยวให้ดูกัน โอ้เพื่อจะถึงโรงแรมกี่โมงกี่ยาม โรงไฟฟ้าบางโปรงนะคะ สมุทรปราการของไฟฟ้าใหญ่ปปผ อยู่ทาง โอ้บ้านใหญ่มากเลย บ้านบรรยากาศดีมากเลยพี่จิม ลมดี เอามะม่วงขึ้นก่อนไหม น้ำปลาหวานใช่ไหมอีกเจ้าหนึ่งจากสารของยาย นี่ เจ้าหนึ่งมะม่วงน้ำปลาหวานพี่จิมทำเองเหรอ โอเคเดี๋ยวเราเจอกันใกล้ถึงโรงแรมเนาะ เดี๋ยวขอขึ้นของคุมของก่อนนะคะมันต้องขึ้นทางด่วนไปโรงแรมเซ็นจูรี่พาร์คนะคะอยู่อนุสาวรีย์แต่ยังไงเจอกันนะคะขอบคุณเข้ามากดไลค์กดแชร์ค่ะสวัสดีค่ะ เห็นตัวโรงแรมแล้วนะคะเซ็นจูรี่พาร์คโฮเทล
นั่นน่ะขึ้นไปเข้าประตูนู้นมั้ง
นี่เหรอเซ็นจูรี่พาร์คถึงแล้วเอาเราจะเข้าอย่างไร
เออ
เข้านู่นเหรอ
เข้าประตูนู้นอ่ะเข้านู้นอ่ะนะข้างหน้านู่นน่ะ
ระวังรถข้างหน้า ทางเข้านี่ไงยาง
เนี่ยถ้ามันเลี้ยวขวาตรงนี้ได้มันก็โอเคมันปล่อยหรือยังเมื่อก่อนมันเลี้ยวไม่ได้นะ
โอ้เซ็นจูรี่พาร์คโฮเทล
เราไปลงไหนอ่ะไปทางไหนอ่ะ
ว้าว
ไม่รู้เหมือนกัน
อ้าว
เดี๋ยว
โทร
จอดรถนอกอาคาร
พี่จิมโทรหานายแม่เลย
เดี๋ยว
แล้วโทรเดี๋ยวไปที่จอด
ลงไปจอดข้างนอก
ไปที่จอดรถก่อนไปที่จอดรถก่อน
ไปตรงนั้น ใช่ใช่ อุ้ยทองม้วนเข้าโรงแรมในเมืองครั้งแรกเลย
ยายใส่นี่ก่อน เดี๋ยวถามเขาก่อนลงรถถาม
ดูวันนี้
ให้ไปจอดรถของโรงแรม
แม่หนูเราขอจอดชั่วคราว เขาจะประสานกับใครเดี๋ยวแม่เขาประสานกับเจ้าหน้าที่ชื่ออะไรก็ไม่รู้นี่แหละ
อืม
เดือน
อะไร
บางทีเขาลงขึ้นอย่างนี้
ถาม
ถามยาม
อืม ขึ้นทางไหนยายคราวที่แล้วอ่ะ
ตรงนี้
ขายอะไรนะ
สวัสดีค่ะมาในนาม
สวัสดีค่ะที่มางานใน
ท่องเที่ยว
ท่องเที่ยวอ่ะการท่องเที่ยวอ่ะ
ขายของ
ขายของอ่ะ
ขายของการท่อง
จำหน่าย
ของงาน
เที่ยวนะ
บูธ
การท่องเที่ยวอ่ะ เดี๋ยวโทรหาพี่ก่อน
นะครับ มีกระบะคันหนึ่งเขาบอกว่ามาขายของการท่องเที่ยว
การท่องเที่ยวอ่ะ
คุณสุภกร
มันมีชื่อ
ไม่ใช่การท่องเที่ยว
การท่องเที่ยว
ฮัลโหลพี่โซ
มีที่จอดรถกันนะคะ
ต้อนรับชาติชาติ
ชั้น3เอาชาติชาติมาวันนี้เหรอ
เนี่ยซ้ายซ้ายซ้ายเนี่ยซ้ายเนี่ยเทียบตรงเนี้ย
กันนะ
ไม่ได้หน้าโรงแรมเขาให้เป็นที่จอดรถไม่เหรอ
ไม่เข้าไหน เขาบอกว่าไง
ตรงเนี้ย
นะจุดส่งอาหาร
จุดรับส่งลูกค้า
อืม
ไม่ได้ย้อนสอนเหรอท่าน
ไม่เขาบอกให้วนมาทางนี้ไงเมื่อกี้
เออ
ไป ไปดู
ที่จอดมาลงข้างล่างนะไปทางไหนต่อ
ชัชชาติมาวันนี้เหรอพี่
ใช่ใช่
โอ้วันนี้จะได้ถ่ายรูปกับชัชชาติเลย
ให้ลงข้างล่างหรือไปไหนอะ
เรามาถึงหลังโรงแรมแล้วนะคะ
ขออนุญาตนะคะ
เขียน
เออนะไปเหอะไปอยู่รถนะไปนี่เราจะขึ้นไปชั้น 3 รอลิฟต์
ซื้อได้นะ
ได้ใช่ไหม
20-30 ปี ยายรับประกัน
ดูคนไม่ก้านจากค่ะ
ก้านจากก้านจาก
การจากมัน
ของดีชุมชนในชุมชน
ของดีบ้านฉัน
ของดีบ้านฉัน
มันกันเหนียวตรงเนี้ยมันเหมือน
จังหวัดสมุทรปราการ
โรงแรมนี้มีกี่ชั้นคะ
ไม้ไผ่
24
อ๋อ คุณยายสายสตองของเรานะคะ ยายบุง จากสาร พี่จิ๋ม ชั้น3ทางเข้าอ่ะมันแคบเนาะเราต้องค่อยๆเอามันจะกว้างกว่านี้ใช่ไหมคะ
ที่จริงอ่ะมันเข้าข้างหน้า มันเข้าข้างหน้า เพราะว่าไอเนี่ยเขามียามคอยช่วย
ขอโทษนะคะแป๊บนึงยายระวังค่ะ
ลงไปก่อนเออ
ทางนี้เราต้องรู้จักเนาะเราต้องรู้จักว่าจะทำไง
เออ
อ่ะ
มาฉันเองปล่อย
มา โอเค ใช้แรงงานสว
ทางไหน
ทางนี้
ไหน
ทางนี้
ทางนี้ค่ะ
ทางนี้ บอกว่ามาสมบุกสมบันคราวที่แล้วมาแล้วถึงลิฟต์เลย
เอาอย่างเงี้ย
จอดข้างหน้าบอกให้จอดข้างหน้าไงนี่มัน
เบา
ค่ะไม่
ถูก
เบา
เป็นไรไม่เป็นไรแค่นี้
ของลำบาก เราไม่ได้ของอะไรมากมาย
สบาย
เบา
ใช่ไหมเนี่ย เอ๊ะมาเราไม่ได้ผ่านตรงนี้ไม่ใช่หรอ
ผ่านปะ
ไม่ได้ผ่าน
แล้วตรงไหนอะ เนี่ยวุ่นวาย ตรงนี้แหละ
จริงเหรอ
จะขึ้นไปชั้น3อะที่ห้องมีงานอะ
ก็นี่ชั้น 3แล้วไม่ใช่เหรอ
ไปอีกชั้นนะครับ
ไปอีกที่ไหนชั้นนี้แหละเมื่อกี้มาก็มาชั้นนี้แหละ
แต่ไม่ใช่ตรงนี้เรามาไม่ถูกนะเนี่ยชั้น3มีกี่ที่คะ
นี่ชั้นไหน
อีกชั้นนะครับไปอีกชั้น
น่ะ
อันนี้ชั้นไหนเนี่ย
นี่ชั้นสองครับ
อ้าวเราก็กดชั้น3ทำไมเปิดชั้น3
ก็เขาออกเมื่อกี้คนเขากดไง
ใครออก
คนเขากดไว้เมื่อกี้ไง
เฮ้ย ยังไงก็ได้ไหนไม่ต้องมา
คนเขากดข้างนอกเมื่อกี้ไง
เหรอ
อืมไปเถียงเจ้าหน้าที่เขาอีกว่าชั้นสองเขาบอกอยู่ชั้นสามชั้นสองอยู่
เราก็คิดว่า คราวที่แล้วไม่ต้องทำเลย